สวัสดีครับ FINEDAY Channel มีเรื่องราวดีๆ จากผีเสื้อมาฝากพวกเราครับ ชายคนหนึ่งพบรังไหมของผีเสื้อ เขาเฝ้ามองรังไหมนั้นทุกวันทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง รังไหมนั้นก็ได้เผยรอยแตกให้เห็น เขานั่งดูผีเสื้อเป็นเวลาหลายชั่วโมง ขณะที่ตัวผีเสื้อพยายามฝืนพาร่างกายตัวเอง ให้ลอดผ่านรูเล็กๆออกมา อยู่ๆทุกอย่างก็กลับหยุดชะงัก ดูเหมือนว่าผีเสื้อนั้นจะติดคาอยู่ที่รูนั้น ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยผีเสื้อ เขาหยิบกรรไกรและตัดไหมออกบางส่วน จากนั้นผีเสื้อก็หลุดออกมาได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าร่างกายบางส่วนอาจจะดูมีอาการบวมอักเสบและมีปีกที่ลีบเล็ก ชายคนนั้นไม่ได้คิดอะไรมาก และเฝ้ารอปีกของผีเสื้อขยายออก แต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น กลายเป็นว่าผีเสื้อตัวนั้นต้องใช้เวลาที่เหลือทั้งชีวิต ในการคลานไปมาต่อหน้าเขา ถึงแม้ว่ามนุษย์จะมีจิตใจอันโอบล้อมอารี แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจกฎของธรรมชาติของการลอกเยื่อของตัวดักแด้ได้ ผีเสื้อที่มีการบีบตัวผ่านรูเล็กๆ หรือการรีดให้เมือกออกจากร่างกายของผีเสื้อ และทำให้ปีกขยายออกเพื่อบินออกไปได้ ข้อคิดของเรื่องนี้ อุปสรรคของชีวิตมีไว้เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเรา หากไม่มีอุปสรรค เราก็จะไม่สามารถเติบโตอย่างแข็งแกร่งได้ ดังนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องรับมือกับความท้าทายด้วยตัวเอง และอย่ารอคอยการช่วยเหลือจากผู้อื่น Friday Channel ก็อยากเป็นกำลังใจเพื่อให้ทุกคนได้ต่อสู้สู่ความสำเร็จของชีวิตนะครับ